สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเบสอีกแล้ววันนี้เนี่ยผมอาจจะเงียบๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ เออ patch นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงด้วย เดี๋ยวผมเข้าเนื้อหาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะส่วนอื่นนะครับ หลายๆอย่างก็อยากจะมาพูดในคลิปนี้เลยนะครับผม อืมโอเค ส่วนคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่พูดถึงเกม Seven Knights Idle นะครับ Adventure ที่อัปเดตในวันที่ สาม ตุลาคม หรือว่าวันพรุ่งนี้ เป็นอัปเดตแบบเล็กๆนะครับผม ในเกมตอนนี้นะครับ จะเพิ่มตัวละครทั้งหมด สอง ตัวนะครับผมใน patch นี้ มีโครนะครับกับบาเอลนั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวละครเนี่ยเป็น สอง ตัวละครที่ เอ่อชัดเจนอยู่นะครับว่า สอง ล้านกับ หนึ่ง ล้านนะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นโครนั่นเอง Dark Knight โครนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครประเภทตีไกลนะครับ หรือว่าสายธนู สร้างความเสียหายที่โฟกัสไปที่ตัวละครตีใกล้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัวแทงนะครับผมตัวตีใกล้ แล้วก็สร้างความเสียหายแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็โจมตี critical เนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าหมายเหมือนกัน เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะมอบนักพเนจรผู้รู้คุณให้แก่พันธมิตรทุกคนเลย สอง เวทีนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มตีเร็วกับเพิ่มอัตราจุดอ่อน ในเกมในทีมตอนนี้นะครับอย่างทีมนี้นะครับ ตัวละครที่เป็นตัวเพิ่มตีเร็วเนี่ยจะเป็นเทโอ ตัวเพิ่มจุดอ่อนเนี่ยจะเป็นซึงเหงาคงนะครับ ทีเนี้ยมันแทนซึงเหงาคงไม่ได้ อยู่แล้ว เนื่องจากว่าซึงเหงาคงเนี่ยมันมีคำสาปนะครับ ซึงเหงาคงเนี่ยเป็นตัว สองล้านเจนเก่าที่บั๊กอยู่ตอนนี้นะ เอาออกยากนะครับ แต่แทนเทโอเนี่ยได้แน่นอน อืม แล้วก็มอบ debuff เผาไหม้นะครับ แก่เป้าหมายสองวินาที ตัวนี้นะครับจะเอามา เล่นกับทรูธเองทรูธก็จะมี ตีเผาไหม้แรงขึ้นนะครับ ulti ของตัวเธอนะอ่าเห็นปะเนี่ยสก่อนเผาไหม้เลือดไหลนะครับผม มอบ buff มือปืนพเนจรนะครับ อันนี้ skill นะ แก่ตัวเองสิบวินะครับ ก็คือจะเป็นเพิ่มโจมสามสิบ เพิ่มตีแบบตีเลขฟ้านะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถขจัดตัวนี้ได้นะครับผม สร้างแบบ สามพันเปอร์เซ็นต์ แบบกว้าง สาม เมตร ยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นอารมณ์เหมือนพีดำนะครับผม แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะมอบ debuff กระสุนดำเงาให้กับ ตัวเองนะครับ สิบ วินาที อ๋อไม่ใช่ มอบ debuff กระสุนดำเงาให้กับเป้าหมาย สิบ วินาทีนะครับ โดยกระสุนดำเงาเนี่ยจะเป็นลดแม่น หกสิบ ลดความเสียหายแบบคิ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายจุดอ่อน ยี่สิบสี่ ปรับใช้อัตรา critical เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill นี้ติดคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีโดนนะครับ ทีนี้ โค้มันชัดอยู่ว่าเป็น สอง ล้านนะครับผม เพราะว่าตัวละครโคลเนี่ยมี buff ที่เอาไว้เล่น stage ได้ อืม แทนเทโอแน่นอน ถูกปะ โอเค ทีนี้นะครับ โคลเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาบาเอลต่อ บาเอลเนี่ย เป็นเป็นอะไรที่วิเคราะห์ยากนิดหนึ่งนะครับ จริงๆถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วบาเอลนะครับเป็นกลุ่มใหม่สังกัดใหม่นะครับ สาวกแห่งมฤตยูที่จริงๆภาคหนึ่งก็มีแล้วเนาะประเภทนะครับเป็นตัวละครดาบนะครับ ตีใกล้นะครับ แล้วก็โฟกัสตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน อันนี้เรียกว่าเข้ากับ skill ได้นะครับโจมตีธรรมดา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โจมตี cri สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองเมตรนะครับ ตี เอ โอ อี นะ แบบวงกว้างนะครับ เมื่อโจมตีสำเร็จนะจะได้รับ buff ราชินีแห่งแสงสีเงา สองวินาที โดยที่ buff นี้นะครับคือได้โล่ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที รวมกันแล้วอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เมื่อโจมตีตัวที่ติดอัมพาตนะครับ ความเสียหายสุดท้ายในแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อืม อันนี้ก็เรียกว่าดีนะครับ แรงมาก skill นะครับ ดึงความสนใจตัวละครประเภทธนูนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับสามตัว ด้านหน้าเนี่ยหมายความว่าดึงตรงไหนก็ได้ อ่ะ สมมติเราเล่น arena ตรงนี้คือทีมศัตรูเรามองเป็นกระจกนะครับ มองเป็นกระจกนะ สมมุติว่าเนี่ย ผมวางตำแหน่งใหม่ก่อน สมมุติให้อันนี้แล้วกันนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็เอลกาแล้วกัน ยืนตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็จะดึงเอลกา ดึงเลจินลีฟ ดึงวาเนซ่า แบบไม่มีโฟกัส เออ ไม่มีแบบ ไม่มี cap area ครับ แต่ถ้าของเราเนี่ยเป็น นี่ ชื่ออะไรวะเนี่ย ซาเลมนะครับ สมมติเราเป็นซาเลม แล้วซาเลมเนี่ยโดดไปก่อน ปึ๊ด หมายความว่าบาเอลเนี่ยจะดึงได้แค่วาเนซ่า กับเลจินลีฟ อ่ะ เข้าใจ feel ป่ะ เพราะว่าเขาบอกสูงสุดสามคนนะครับ หมายความว่าดึงตรงไหนก็ได้ ที่อยู่ด้านหน้าสามคน ตรงเนี้ย มันเป็นทั้งข้อดีข้อเสีย สมมุติว่าเราดึงได้สามคน สมมุติเราเราเป็นตัวล้วงตีไกลเนี่ย ก็คือเป็นซาเลม ใส่ซาเลมเข้ามาแทนเงี้ย หมายความว่ามันจะดึงได้แค่สองถูกปะแต่ถ้าเราใช้เป็นเซเว่นนะ ดึงแทนแล้วตัวที่อยู่ไกลที่สุดเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันจะดึงปื้ดสี่ตัวตรงนี้ เข้าใจปะเออ มันก็จะ คือมันชัวร์มันชัวร์แต่ว่าปริมาณมันน้อย เออ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่สามารถดึงตัวลวงได้นะครับ แล้วสิ่งที่ผมกำลังพิจารณาอยู่เนี่ยกำลังคิดว่า ถ้าสมมติว่ามัน skill ไปแล้ว แล้วมันเป็นบอสอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเล่าก่อนนะครับผมก็สร้างความเสียหายไป สามพันเปอร์เซ็นต์ วงกลม สอง เมตรรอบตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จมอบอัมพาตให้กับเป้าหมาย สาม วิ มอบ debuff คำสาปของราชินีแมงมุมแก่เป้าหมาย สิบ วินะครับ โดยที่ราชินีนะครับ ราชินีแมงมุมเนี่ยเป็น debuff ลดบรรเทา ยี่สิบ ลดต้านขียี่สิบ นะครับ อันนี้ดีมาก คือมันเป็นการตีแทงละลายแทงได้ ตีความทะลุถึกอะประมาณนั้น หมายความว่าถ้าทีมไหนอ่ะไม่ชนแม่ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ แม่คือใคร อ่าโอเค ทีมกูเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ สมมุติว่าทีมคุณชนแม่ อันนี้คือแม่นะครับ คนนี้คือแม่นะครับ ลาเนีย สมมุติชนแม่เนี่ย บาเอลคือเหมือนดึงตัวตีไกลมากระทืบตัวเองนะครับ แต่ถ้าไม่ชนแม่ หมายความว่าสามตัวละครนะครับ ถ้าไม่มีโล่เลยนะ สามตัวละครที่บาเอลดึงมา คือบาเอลได้คิวฟรีเลยสามตัว ถูกปะ เพราะว่าหนึ่งเลย บาเอลเนี่ยมีลด ลดความถึก สองเนี่ย บาเอลเนี่ยมีอัมพาตใช่ปะก็คือทำให้เป้าหมายเนี่ยตีสวนไม่ได้ สามคือตัวเองตีตัวอัมพาตแรงขึ้นแล้วก็ตี เอ โอ อี ด้วย อ่ะสามตัวที่ดึงมาตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็ตเนาะ อันนี้โกงมากใน พี วี พี นะครับ แล้วก็หอคอยก็ค่อนข้างว่าจะค่อนข้างว่าจะโกงมากเหมือนกัน แต่ทีเนี้ย ถ้าเป็น พี วี อี อ่ะ พี วี อี นะครับ บาเอลเนี่ยจะแทนได้แค่คายเลย เผลอๆน่าจะแรงกว่าด้วย อ่ะ จากดูดูจาก damage เนี่ยผมว่าคายน่าจะเบากว่า แต่ว่าคายเนี่ยต้องต้องดูก่อนนะครับว่าคายเนี่ยมันเป็นตีคีหมายความว่าคลายเนี่ยมันสามารถที่จะ skill ไปแล้ววืดขึ้นมาเนี่ย ตัวเองก็ยังตีคีอยู่ดี ตีคีลดต้านคีได้อยู่ดี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แต่ตัวของบาเอลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแม่นสูง แล้วก็ศัตรูต้องไม่มีโล่ ต้องโดนตั้งแต่ฮิตแรกในการดึงความสนใจศัตรูมาเพื่อลดต้านคีทำให้วิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างยากกว่าคายนะครับ เพราะว่าสองเนี่ยถ้าเป็นบอสตัวของ Nightmare Mode เนี่ยจะมีต้านสถานะ ซึ่งต้านสถานะเนี่ยมันรวมถึงการไม่ถูกดึงด้วย อืม หมายความว่าบาเอลเนี่ยจะดึงเป้าหมายมาไม่ได้เนาะ แล้วก็คาดว่านะ คาดว่าถ้าเป้าหมายมันโดนดึงมาไม่ได้เนี่ย บาเอลก็ยังจะหมุนรอบตัวเองอยู่ดี เพราะมันไม่ได้บอกว่ารอบเป้าหมาย เข้าใจปะถ้ามันเป็นรอบเป้าหมายเนี่ยหมายความว่าเป้าหมายที่โดนบาเอลเล็งอยู่เนี่ย บาเอลจะต้องต่อให้ดึงไม่ได้เนี่ย บาเอลจะต้องวิ่งเข้าไปหมุน แต่ในเมื่อมันเขียนว่ารอบตัวเองหมายความว่าถ้าบาเอลดึงวืดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะหมุนหมุนพืชอ่ะ อันนี้มันไม่เคยมีกรณีนี้มาก่อน ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นกรณีพิเศษที่ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ นอกจากจะเข้าไปดูในเกมเอง แล้วก็สองเนี่ย เออสองเกี่ยวกับตัวละครบาเอลเนี่ย คือบาเอลเนี่ยมันเป็นต้องพูดก่อนนะครับว่าสารพัฒนาเป็น leak ความสามารถที่ขึ้นอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงกันในเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำมันมีหลายกรณีและที่สารพัฒนาเนี่ยกันในเกมไม่เหมือนกัน อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นตัวของอากิระนะครับ ที่ในในสารพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าอากิระอยู่ไหนวะ <coughs> นี่อากิล่าเนี่ยจะมีเพิ่มคีครับผม กับเพิ่มจุดอ่อน แต่พอเข้ามาในเกมจริงเนี่ยดันเป็นเพิ่มต้านคีกับเพิ่มอัตราบรรเทา อย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไม่ผิดพลาด ถ้าเป็นแบบเนี้ยบาเอลน่ะจะแรงกว่าคาย แต่ก็ไม่น่าใช้เท่าคายอยู่ดี เนาะ แต่ พี วี อี เนี่ยเออ พี วี พี เนี่ยก็เรียกว่าใช้ได้ใช้ได้ดีเลยล่ะ ผมให้ สี่จุดห้า ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม costume ใหม่ สอง ตัวเลยนะครับ ตัวละ หนึ่ง ชุดนะครับ โคลกับบาเอล เพิ่มด่านใหม่ เพิ่ม quest ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ map ใหม่ นี่นะครับ แนวร่องสีเงินนะ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องใหม่ด้วยนะครับผม เพราะว่ายังไม่มี map นี้เลย ปรับใช้วงล้อนำโชคซีซั่นสามนะครับ นี่เลย ตึ๊ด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  ไม่เหมือนจะไม่บอกเลยนะว่าของรางวัลซีซั่นนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไร ไม่ได้พูดเอาไว้นะครับ โอเค มัน มันให้ไปดูในเกมด้วยนะ โอเค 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 ดูในเกมได้นะครับผม ต่อมาเป็นระบบ Mister Damage นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเช็คได้ว่าเพื่อนร่วมทีมในทีมของเราเนี่ย สิบสอง สิบห้า ตัวเนี้ย มีตัวไหนที่ damage ประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วก็เพิ่มอิทธิพลนะครับ ตรงนี้เลย เพิ่มอีกสองเวลนะครับ เหมือนเดิมเนาะ บังเหียนนะครับ เพิ่มเวลนะครับ แล้วก็ปรับปรุงเล็กน้อย ตอนนี้นะครับ ตัวของ High Lord Rudy เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะมีสิบดาวกันละ บางคนละกัน บางคน บางคนน่าจะมีสิบดาวกันละ ไม่ใช่หลายคนหรอก เขาบอกว่าเขาจะปลดตรงนี้ครับ ของรูดี้นะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันปลดอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ โบนัสค่าความสามารถ นี่นะ ปรับให้สามารถอัปเกรดค่าโบนัสความสามารถนะครับ โดยใช้การ์ดแบบเดียวกันของ High Lord ได้ นี่ ปรับปรุงร่องรอยความโกลาหลนะครับ ก็คือตรง นี้ มังกรขาวให้วางได้สิบห้าคนจำนวนสองทีม นี่ สิบห้าคน สองทีมนะครับ แล้วก็จะคำนวณ damage จากทั้งสองทีมเลยนะครับ แล้วก็นำมาแข่งขันกัน เพิ่มอันดับกรุ๊ปที่จะไปแข่งขันทีละร้อยคน โดยดูจากคะแนนสูงสุดของซีซั่นก่อนหน้า หมายความว่าจะมีเซิร์ฟเวอร์แยกนะครับ ที่คนที่ตีแรงสุดร้อยคนในทั้งเกมเลยนะ ทั้งเกมเนี่ย จะมาต่อยกันนะครับผม ซึ่งผมนี่เพิ่งจะ top สี่สาม ตอนนี้ก็น้อยๆเลยนะ ถ้าว่ากันจริงๆ สู้พวกสู้คนเติมไม่ไหวอะผมอะผมไม่ได้เติมเกมนี้นะครับ สู้ไม่ไหว โอเค แล้วก็ เพิ่มหน้าต่างข้อมูลจัดทีม Boss Rush นะครับ เพิ่มปุ่มคัดลอกการจัดทีม Boss Rush ตรงนี้ ซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่แล้ว อ๋อ อาจจะประกอบทั้งทีมเลยสามทีม แล้วก็กดปึ้งมาสามทีมเลยอันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปรับระบบประลองให้สูงขึ้นนะครับ อีกแล้วเหรอ ลานประลองคืออะไร อันนี้ปะ ผมรู้ว่าทุกคนรู้ว่าระบบเนี้ยเป็นระบบที่ผมไม่ไม่ชอบเลยแบบไม่ชอบเลยมัน มันดวงอะแล้วผมดวงดวงดวง เกือบเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ดวงแย่มากนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโหมดมันไม่ใช่โหมดของผมเลย ไม่ใช่โหมดที่สร้างมาให้คนแบบผมเล่น เออไม่ปลื้มเท่าไหร่ <laughs> นะครับ แล้วก็มีปรับปรุงสินค้านะครับ สองโหมดเลย อืม แล้วก็นี่นะครับ มีตัวของเพิ่มพวงกุญแจประกายแสงมาใน arena ทั่วไปนะครับ ใช้ ห้าพัน ตาเท่านั้น โดยที่กุญแจนะครับ ประกายแสงเนี่ยก็คือกดปุ๊บเนี่ยได้ดันแจหมดเลย ได้แจดันหมดเลย ห้า ดันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเรื่องของอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะในเกมนะ ทีนี้มันเรื่องของเรากันนะครับ ก็จริงๆนะตัวของ L เนี่ยที่ที่เราพูดไปเนี่ยว่าจะทำ L เนี่ยก็ทำนะเว้ย แต่แบบ มันตัดไม่เสร็จอะ มันใช้เวลาตัดค่อนข้างนานนะครับ แล้วบวกกับว่าวีคนะผม เอางี้ดีกว่า วีคนะน้องเมื่อวานอ่ะน้องผมอ่ะพูดเกี่ยวกับ patch อัปเดต พี บี อี ของ แอล แอล เฮ้ยรู้ป่ะตอนที่ผมได้ยินอ่ะผมรู้สึกว่า patch อัปเดต patch นี้ทำไมมันมาไวจังวะ แบบวันสองวันเองอะไรเงี้ย patch มาแล้ว แต่พอมานั่งนั่งนึกดีๆเฮ้ยวันนี้วันพุธแล้วว่ะ คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่วุ่นวายมากชีวิตผมอ่ะมันมีอะไรมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยลืมวันลืมคืนเลยเว้ย <laughs> มันมีทั้งสอบมีทั้งน้ำท่วมมีทั้งแบบเก็บของที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยมันมันเยอะมากจนแบบเราไม่ได้มานั่งดูว่าเอ้ยวันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างเงี้ย L อ่ะเราถ่ายไว้เสร็จหมดแล้วนะแล้วก็เป็นคลิปที่ใช้เวลาถ่ายอ่ะนานมากเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า แอล แอล patch ที่แล้วเนี่ยมันเป็น patch ที่ปรับ balance item ร้อยชิ้น รวมถึงตัวละครก็โดนดีเอ่อโดน misscope ถึงสองตัว ถูกปะ มันก็ยังเป็นมันก็เป็น patch ที่มีอะไรพูดเยอะแต่ว่า เราก็ถ่ายไว้แล้วแต่เราก็ไม่ได้ทำไม่ได้ตัดให้เสร็จ มันมันถึงกระแสมันออกมาถึงว่าแบบช่องอื่นเขาก็ทำไปแล้วป่ะเวลาเรามาทำคลิปตามหลังมันก็ดูไม่อัปเดตนะครับอืม คนดูก็อาจจะรู้สึกว่าไอ้ ถ้ากูจะรอช่องนี้กูไปดูช่องอื่นดีกว่า <laughs> อะไรอย่างนั้นอะเราก็เลยโอเคขอโทษนะครับคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะ คลิปหน้าก็ไม่ได้คลิปหน้าก็ไม่ได้เพราะว่า คลิปหน้าเนี่ยผมไม่อยู่ วันอาทิตย์หน้าผมมี ผมปิด midterm อะ ผมหยุด midterm หนึ่งอาทิตย์ น่าจะไม่อยู่หอ ก็คงต้องเป็น patch หน้าๆเลย อืม โอเคประมาณนั้น เออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของ patch อัปเดตเกมนี้แหละ เออ ลืมเนาะ คือหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีกระแสการบ่นกันแล้วนะครับ ว่าเกมเนี่ยเริ่มยัดตัวละครเข้ามา จริงๆเนี่ยผมจะพูดอะไรให้ฟัง เกมอ่ะมันไม่ได้พึ่ง อย่าใช้คำว่าพึ่ง คือมันเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วสองสามเดือนได้ละมั้ง ที่การที่แบบเอาตัวละครพิเศษเข้ามา เข้ามาพร้อมกันสองตัว หมายถึงแบบเอาตัวละครตัวหนึ่งเข้ามาพร้อมกับตัวใหม่ตัวหนึ่ง เสร็จ มันเป็นตู้คาบเส้นกันอะ patch แรกๆเลยอะที่มันมีเหตุการณ์เนี้ย มันเอามาพร้อมกัน ก็คือมีตู้สองล้านกับตู้ล้านล้านหนึ่งแยกกันเลย ถูกปะ แต่ตอนนี้มันใจดีนะเว้ย มันแบ่งแบบอาทิตย์หนึ่งอะแบ่งแบบ เปิดให้โครอยู่ patch เนี้ยนะครับ แล้วก็เปิดให้บาเอลอะอยู่อยู่ข้าม patch บาเอลอาจจะมาพฤหัสหน้า นี่พฤหัสหน้า นะครับวันที่สิบ จนถึงวันที่สิบเจ็ด ก็คือครับคาบ patch อะคาบเส้น patch นะครับ ทำให้คนที่อวยบาเอลนะครับ สามารถเลือกได้เลย ว่าจะเปิดบาเอลจริงๆ หรือว่าจะแบบเปิดเอาไว้ดูเล่น เพราะว่า พอมันคาบเส้น patch เนี้ย โครมันวันที่สามถึงวันที่สิบหกเออมันต้องดูอย่างนี้ ส่วนบาเอลมันจะเป็นวันที่สิบถึงยี่สิบสามอืมมันก็จะอยู่ข้าม patch มาอาทิตย์หนึ่ง คนที่ ก้ำกึ่งกึ่งว่าจะเปิดบาเอลดีไหมก็สามารถดู patch วันที่สิบหกก่อนได้ว่าตัวละครวันที่สิบหกเนี่ยเป็นตัวอะไร เห็นปะ ตัวนี้ผมว่ามันดี มันไม่ใช่ข้อเสียเลยมันคือข้อดีด้วยซ้ำ อืม แล้วมันก็เป็นมาตั้งนานแล้ว เอา patch ที่มันแบบอยู่ในช่องเราเห็นได้ชัดเลยคือ patch แรกที่ลงเลยนะครับ patch ตัวของ Legend Leaf กับตัวของ อากิล่า patch ที่ตัวมังกรไอ้เนี่ยเหล็กไหลอะนักล่าเหล็กไหลเข้ามาพอดี ถูกปะ ที่เขาแบบ โอ้ยอากิล่าก็มาต้องเปิด Legend Leaf ก็โกงต้องเปิดถูกปะเออสรุปก็เปิดคู่อยู่ดี เพราะมันก็เก่งทั้งคู่แต่เก่งคนละแบบ อืม อย่างเงี้ย ผมว่าโอเคมาก ผมก็ไม่ต้องถามโค้ชเนี่ยต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัว dealer พี วี อี พี วี พี เล่นได้ ผมเปิดอยู่แล้วอาจจะสักหกแสน ยิงยิงไปหกแสน นะแต่ว่าต้องดูทีหลังต้องดูกันก่อนนะ บาเอลเนี่ยเปิดแน่นอนล้างตู้ถ้าร้านถ้าร้านเพชรอะล้างตู้ล้างเลยผมรักน้องมากรักรักรักหัวปักหัวปั๊ม <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อวยไม่ได้อวย แต่รักหัวปักหัวปั๊มมันแต่ไม่ได้อวย ประมาณนี้สรุปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตัวสองล้านตัวสองล้านล้างตู้ก็ หนึ่งดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับสามดาวไม่แนะนำหนึ่งดาวสี่ดาวห้าดาว ตัวหนึ่งล้านนะครับ ถ้าไม่อวย ผมว่าบาเอลถ้าไม่อวยนะ ก็เปิดเท่าที่เขาให้มา สามพัน ใบ แต่ถ้าอวยก็ล้างไปเลย โอเค อวยล้างเลยนะครับ ไม่อวยก็ สามพัน ใบพอ จบๆไปนะครับผม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เจ็บคอ เพราะว่าจริงๆ เวลาเราไม่ได้อัดคลิปนานๆ เรามาอัดคลิปเนี่ยเราก็พูดอะไรไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอเค บาย